เอาวันนี้ทำไมตื่นเช้าจังคะเนี่ย จะไปไหนคะเนี่ย เตรียมอะไรบ้าง อ๋อ เตรียมรองเท้า
เดียมันนี้ นี่เด็ก
หนูจะไปไหนอะลูก
อืมการกีฬาสี
เอ้ยวันนี้มันแข่งกีฬาสีเลยนะ
ค่ะ
วันนี้เราตื่นเช้ามากเลยค่ะ เราต้องไปถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ หนูอยู่สีอะไรคะ
คือสีฟ้า
สีฟ้า
เพื่ออะไรมาถึงโรงเรียนกันแล้วค่ะ คุณครูให้ไปต่อแถวรถไฟ แล้วก็ไปเดิน ขบวนพาเหรดค่ะ เพื่อนเยอะมากเลยค่ะ ตามหนูดีไปชมกันเลยค่ะ
ต่อต้านยาเสพติดนะคะ ในวันนี้โรงเรียนของเราจัดกีฬานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โอ้โหดรัมเมเยอร์สวยมากเลยนะคะ ค่ะของเรารณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะ สีม่วงในวันนี้นะคะ อ๋ออันนี้ เป็นขบวนที่น่ารักอีกขบวนหนึ่งนะคะซึ่งให้ความรู้ต่อต้านยาเสพติดนะคะพิษภัยของยาเสพติดถ้าไม่พึ่งพายาเสพติดนะคะแล้วเราก็โดยการให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสีสุดท้ายนะคะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียว อ่าวันนี้สีเขียวสดใสนะคะ ตามมาด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรอสามสิบเอ็ดพันหนึ่งรักษาพระองค์นะคะ ค่ะอนุรักษ์แล้วนะคะ กลับมาใช้ได้ใหม่ เราเรียกว่ารีไซเคิลนะคะ คัดแยกขยะนะคะ ใช้แล้วใช้ซ้ำกลับมาใหม่ กลับมาใช้ใหม่นะคะ ที่ใช้เรียนใช้ดื่มทุกวันเราก็สามารถนำมา ค่ะ ผู้หญิงด้วยค่ะ เพราะว่ารายการเดียวกันนะคะ จะมีหญิงและชายค่ะ